อัปเดตนะคะวันนี้ค่ะมีสองเรื่องที่น่าติดตามนะคะแล้วก็น่าจับตาดูค่ะเรื่องแรกนะคะเป็นงานใหม่ของน้องแชงนะคะหรือก็สาวโรเซ่ของเรานั่นเองนะคะเรียกว่าปังใหญ่แล้วค่ะทางช่อง เจ ที บี ซี นะคะเขามีรายการใหม่ค่ะที่ทำเกี่ยวกับอาหารนะคะเป็นแนววาไรตี้โชว์ค่ะเป็นรายการใหม่นะคะที่ชื่อว่า The Sea I Wish For นะคะหรือว่า The Sea of Hope เนี่ยแหละค่ะโดยตอนนี้นะคะได้มีการเปิดเผยรายชื่อค่ะหกคนดังที่จะมาร่วมรายการนะคะเป็นที่ confirm แล้วนะก็ตามนี้เลยค่ะแหมแต่ละคนก็เป็นที่รู้จักกันทั้งนั้นเลยนะคะและเห็นใช่ไหมคะว่าหนึ่งในนั้นค่ะมีอีดงอุกนะคะหรือว่าที่คนไทยเรียกก็คือลีดงอุกนั่นเองค่ะกรี๊ดรอเลยนะคะงานนี้ค่ะจะได้ร่วมงานกันกับน้องแชงนะคะแล้วก็ประเดิมเป็น อี พี แรกด้วยนะคะสำหรับสาวโรเซ่ของเราค่ะโดยนะคะเธอจะไปเป็นแขกรับเชิญค่ะเป็นรายการแนวบันเทิงนะคะบอกเล่าเรื่องราวของไอดอลค่ะผ่านการแสดงทางด้านดนตรีแล้วก็การทำอาหารด้วยตัวเองนะคะเห็นว่าจะอยู่ในบรรยากาศของร้านอาหารหรือว่าเป็นบาร์นะคะริมทะเลค่ะบรรยากาศชิลๆวิวทะเลอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะแหมเรื่องกินเนี่ยก็เข้ากันกับน้องแชงสุดแล้วนะเรียกว่างานนี้ค่ะฝันที่เป็นจริงนะคะเรื่องกินไว้ใจเธอได้เลยค่ะก็เป็นรายการที่น่าติดตามชมนะคะเป็นรายการ อี พี แรกด้วยนะคะจะออกอากาศค่ะในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะเวลาไทยก็ประมาณหนึ่งทุ่มตรงค่ะทางช่อง เจ ที บี ซี นะคะซึ่งถ้าเดี๋ยวแอดมีลิงก์แอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงแล้วกันค่ะส่วนด้านสาวลิซ่าค่ะนอกจากเมื่อวานนี้นะคะทาง Official ของซีลีนในเว่ยป๋อค่ะมาอัพรูปภาพรูปนี้ไปแล้วนะคะกระเป๋าของเธอค่ะก็โซเอาเหมาหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนวันนี้ค่ะมีเรื่องที่น่าจะต้องคอยจับตามองดูนะคะแล้วก็เตรียมตัวฉลองค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ะ ไอ จี ของเธอก็ใกล้จะแตะนะคะห้าสิบสามล้าน follower แล้วค่ะขาดอีกเพียงแค่ หกพัน เท่านั้นเองนะคะมาลุ้นกันค่ะแอดว่าประมาณสักไม่เกินหกโมงนะก็น่าจะได้ฉลองกันแล้วนะคะยังไงเดี๋ยวแอดจะคอยมาอัปเดตแล้วกันนะคะอันนี้ค่ะเป็นความเคลื่อนไหวของสาวๆแบล็คพิงค์ค่ะเรื่องราวของเธอนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เนาะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า